ตั้งเป้าเล็กๆ เพื่อสร้างเรื่องยิ่งใหญ่ให้ตัวเอง เป้าอันยิ่งใหญ่ที่เรามักตั้งให้กับตัวเอง เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆเสมอ มีคนบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายไปดาวอังคาร เพื่ออย่างน้อยเราจะได้ไปถึงดวงจันทร์ แต่คนบอกอาจจะไม่ได้ย้ำว่าจุดเริ่มต้นไปดาวอังคาร เริ่มต้นที่โลก และไม่ใช่โลกภายนอก ไม่ใช่โลกที่เรามองเห็น ไม่ใช่โลกที่เรามีชีวิตอยู่ แต่เป็นโลกภายใน โลกภายในตัวเราที่กำลังทำงานสั่งการเราอยู่ การตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ จึงไม่ใช่เพียงการตั้งเป้าให้ใหญ่ ไม่ใช่เพียงการค้นหาทีมงานคุณภาพ ไม่ใช่เพียงการเตรียมเงินลงทุนและทรัพยากร แต่มันคือการเตรียมตัวจากโลกข้างในตัวเรา มีคนบอกว่าให้มุ่งมั่นเดินไปข้างหน้าอย่าหยุด เพียรทำไป แต่คนคนนั้นอาจจะไม่ได้บอกว่าเวลาล้มแล้วทำใจอย่างไรให้ลุกขึ้นได้ มีคนบอกว่าให้มองการไกลไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่นอกโลก แต่คนคนนั้นอาจไม่ได้บอกว่าเราจะจัดการกับความกลัวในใจอย่างไร มีคนบอกว่าให้เริ่มต้นให้ดี คิดให้ใหญ่ แต่คนคนนั้นอาจไม่ได้บอกว่าเริ่มให้ดีเริ่มที่ไหน และเริ่มอย่างไร การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องพึงทำ มันช่วยสร้างทิศทางให้กับชีวิตเพื่อเดินไปได้ เมื่อเป้าหมายใหญ่ พึงรู้ไว้ว่าเราต้องใช้พลังงานอย่างมากในการเดินทาง เราต้องใช้ความอดทน ใช้ความเข้าใจว่าทำไมเราจึงเลือกเดินทาง การเริ่มต้นเป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้อย่างแรกที่ดีที่สุด จึงคือการแตกเป้าหมายใหญ่นั้น ออกเป็นส่วนเล็กๆ แตกย่อยให้เล็กที่สุดจนสามารถทำได้ทันที และยิ่งแตกละเอียดและชัดเจนในเป้าหมายเล็กๆมากเท่าไหร่ จะทำให้เราลงมือทำได้เร็วเท่านั้น ทำให้เราคืบหน้ามากขึ้นได้เท่านั้น หากเป้าหมายเราคือ เราอยากเดินทางไปดาวอังคาร เราอยากไปเหยียบบนพื้นดาวอังคาร จุดเริ่มต้นแรกที่เราพึงทำคือ คุยกับตัวเองให้ลึกลงไปในใจ คุยกันอย่างมีเหตุมีผล คุยกันอย่างคนที่มองทั้งมุมบวกมุมลบ มองทั้งอารมณ์และความรู้สึก ให้เรากลับเข้าไปอยู่ในโลกภายในของตัวเราก่อน ให้เราถามตัวเราเองให้หนักแน่นในใจว่า เราต้องการไปเหยียบดาวอังคารเพื่ออะไร เราต้องทำให้ตัวเรารู้ให้ได้ว่าทำไมเราถึงจะอยากทำเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ เมื่อเรารู้คำตอบที่แน่ชัด ให้บันทึกคำตอบนั้นไว้ในที่ที่เราสามารถกลับมาอ่านได้ตลอดเวลา แล้วเราจึงแตกเป้าหมายของการเหยียบดาวอังคาร ออกเป็นเป้าหมายเล็กๆในแต่ละช่วง เริ่มลองลงมือกำหนดเป้าหมายเล็กๆ เช่นอาจจะเริ่มต้นด้วยการค้นคว้าข้อมูล ว่าการไปเหยียบดาวอังคารนั้นต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง การเตรียมตัวของตัวเราของคนที่จะไปยืนอยู่บนดาวอังคาร เขาเตรียมตัวกันอย่างไร เขามีแผนชีวิตยังไงในการสร้างตัวเองเพื่อจะไปยืนอยู่ที่ดาวอังคารดวงนั้น ศึกษาและกำหนดสิ่งที่ต้องทำ กำหนดสิ่งที่เป็นเป้าหมายเล็กๆ ให้เราลงมือทำได้จริง ให้เราลงมือทำได้ทันที นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อเราได้เริ่มลงมือทำแล้ว เราจึงเริ่มมีความมุ่งมั่น ความภาคเพียรที่เราอยากได้มันถึงจะตามมา เพราะว่าหากเรามัวแต่คิด และเราไม่ได้ลงมือทำ เราจะไม่เกิดความรู้สึกอยากจะดำเนินการทำต่อไปเรื่อยๆ ความมุ่งมั่นหรือความปรารถนามันอาจจะมี แต่ว่าเราจะไม่เข้าใจความเพียรพยายามที่เราทำมันลงไป เพราะเราจะไม่เห็นผลลัพธ์ในแต่ละช่วง ดังนั้นการย่อยเป้าให้เล็ก ให้เล็กที่สุด แคบที่สุด ชัดที่สุด มันทำให้เราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างได้ พอเริ่มลงมือทำไปได้ เราจะค้นพบทั้งความสำเร็จเล็กๆ และความล้มล้มเหลว ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือเล็กก็ตาม เราจะเริ่มเห็นความกลัวในใจชัดเจนขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นความกล้าของตัวเราเอง ที่เราได้เริ่มลงมือทำไปแล้ว ประสบการณ์จริงเท่านั้นที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่เราอยากไปถึงได้ แล้วก็ประสบการณ์จริงเท่านั้นจะเกิดขึ้นได้จากการกำหนดเป้าหมายเล็กๆ ไม่ใช่การวางเป้าหมายใหญ่ๆ เพราะว่าการวางเป้าหมายใหญ่ๆนั้นเป็นเพียงภาพที่กำหนดทิศทางให้เราเดินไป แต่การที่เรากำหนดเป้าหมายให้เล็กที่สุด มันจะทำให้เราเกิดการลงมือทำได้จริง และนี่เองคือวิธีการสร้างเป้าหมายเล็กๆ เพื่อก่อให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ให้กับตัวเราเองได้ ติดตามเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตใจ และการเข้าถึงโลกภายใน การเข้าใจตัวเองและอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข ได้ที่ช่องนี้ทุกวันนะคะ มีความเห็นอะไรก็ส่งมาบอก ส่งมาแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ